สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะสำหรับวันนี้เอิญมากับรถ Toyota Corolla Altis นะคะคันด้านซ้ายเอิญนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะใครที่กำลังตามหาอยู่บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆชุดแต่งรอบคันได้รถสีขาวด้วยตัวรถนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะคะเจ็ดสิบสอง งวดสนใจนัดมาดูรถได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้สวยจริงๆขนาดเป็นรถนะคะปี สิบสี่ เฉลี่ยวิ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะเฉลี่ยวิ่งต่อปีนะคะก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กิโลเมตรตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆใครที่แบบว่าชอบรถที่เอาไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวพาไปชมบอดี้ภายนอกภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันเลยดีกว่าฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย พามาชมตัวรถรอบคันกันเลยนะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทได้รถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ต่อปีนะคะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กิโลเมตรนะคะเพราะว่าเลขไมล์ตอนนี้ปัจจุบันนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมหนึ่งเส้นตัวนี้นะคะเขาก็จะตัดด้วยสามเส้นนะคะ อ่าถ้าเรียกโฉมจะเป็นโฉมหนวดแมวนะคะคันนี้นี่เลย ไฟหน้าไม่แตกไม่เร้าไม่เหลืองใดๆมีชุดแต่งมาให้ไฟตัดหมอกคู่หน้าสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตด้านข้างและสเกิร์ตด้านหลังเลยนะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็ก ที่จะได้นะคะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดหัวน็อตห้ารูได้แม็กเป็น two-tone แบบนี้เลย มาพร้อมกับโลโก้ต่างๆนี่กระจกด้านหน้าเดิมๆของ Toyota เลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะคะความหนาอยู่ประมาณแปดสิบนะนี่ติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วย โลโก้ออติสนะคะ นี่เลยกระจก เดิมๆแบบนี้เลยนะ กระจกนะคะ Toyota Toyota ครบเลยนะคะทุกจุด มาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะตัดด้วยฮาโลเจนแล้วก็มีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะไฟเบรกดวงที่สามโลโก้ อี เอส Sport นะคะมาพร้อมชุดแต่งด้านหลังนี่ มีสเกิร์ตหลังไฟทับทิมคู่หลังเซ็นเซอร์ช่วยถอยให้มาครบเลยคาดฝากระโปรงด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะ รุ่นย่อยตัวรถนะคะ หนึ่งจุดแปด โลโก้ Corolla Altis นี่ กระจกรถ Toyota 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 นะคะครบทุกจุดเลยนะคะบ่งบอกเลยว่ารถสภาพดีมากๆพาไปชมภายในกันเลยดีกว่านะคะภายในของคันนี้จะได้เป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับตัวกระจกเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะคะมีในส่วนของตัวที่ล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกและก็มีตัวล็อกเด็กด้วยที่จับภายในประตูจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัว กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ กุญแจ นี่ กุญแจนี้ก็จะสามารถที่จะ ปลดล็อกนะคะ ล็อกรถนะคะ แล้วก็เปิดฝาท้าย นี่ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถกัน เลขไมล์ตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับหน้าปัดตัวรถเป็นแบบดิจิตอล ต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าปัดตัวรถไม่มีไฟโชว์ใดๆเลยนะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันหนึ่งฝั่งนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้ ปิดโหมดได้นะคะ มาพร้อมกับตัว cruise control ซ้ายขวา ขับขี่ได้สะดวกแล้วก็สบายจริงๆ นี่หน้าปัดนะคะจะเป็นนาฬิกา มีแอร์คู่หน้าแบบนี้เลย วิทยุ
ที่ต่ำมาก ข้อมูลจาก
เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ซี ดี แล้วก็มี ตรงนี้ด้วย อันนี้จะเป็น ยู เอส บี นะคะ ไฟหรี่ทางประมาณ ตัวแอร์ของตัวรถจะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวปิดแอร์หรือว่าเราจะตั้งค่าแอร์เองก็ได้นะคะ อันนี้คือปุ่มพัดลมนะ พัดลมทำงาน แอร์เย็นฉ่ำมากๆ เอ ซี เปิดใช้งานได้ปกติดี แล้วก็อันนี้เป็นแอร์หมุนเวียนภายในรถนะคะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้ด้วย ไล่ฝ้าลงเท้าแล้วก็ลงตัวนะคะ ก็มีมาให้นะ แล้วก็มีในส่วนของตัวที่ชาร์จแบต ที่ชาร์จแบตก็คือตัวที่เขี่ยบุหรี่นั่นเองนะคะ แล้วก็นี้เลยเกียร์ออโต้ ขึ้นเขาลงเขานะคะ สะดวกแน่นอน มาพร้อมกับสายเสียบชาร์จนะคะ ยู เอส บี ให้มาอีกสองจุด มีไฟนะคะส่องสว่างให้ด้วย ที่วางแก้วให้มาอีกสองฝั่ง มาพร้อมกับตัวเบรกนะคะ นี่เลยเบรกมือ พนักอิงไหล่ ที่ใส่เหรียญ ที่ใส่ของ ภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินได้ตะเข็บสีขาวแบบนี้เลยนะ นี่เบาะทรงสปอร์ตเลยนะคะ กว้างมากๆ เพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆนะคะ มีไฟส่องแผนที่มาให้อีกสองจุด มาพร้อมกับที่บังแดด แล้วก็มีกระจกมาให้ อันนี้จะมีไฟแค่บนเพดานแค่สองจุดนะคะ นี่กระจกมาให้ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลย ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ นี่คอนโซล คอนโซลสีดำแบบนี้เลย นี่ แอร์แบ็กนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าพวงมาลัย แล้วก็คอนโซลของคนหน้าคนขับนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำหมดเลยรอบคันนะคะ มาพร้อมกับตัวไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็มี belt นะคะ ใช้งานได้ปกติดี ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่ชำรุดใดๆเลยนะ ตัวรถบอกเลยว่าไม่ช้ำเลยนะคะ นี่เลย ดูดีมากๆ เราจับนะคะ ด้านบน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีแค่สามจุดนะคะ ฝั่งของคนขับไม่มีนะคะ นี่เลย โหมดต่างๆ น่าใช้งานนะคะ ใครที่กำลังตามหาหรือว่าสนใจ อย่างนั้นมาดูรถคันนี้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็น นัดหมายมาดูรถกับเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลย ราคาดีมากเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์ตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เฉลี่ยวิ่งต่อปีนะคะ คันนี้รถ สิบ ปีนะ เฉลี่ยวิ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รถสวยใช้งานและดูแลมาอย่างดีนะคะ ตัวเครื่องไม่สั่นเลย อันนี้ก็คือสตาร์ทรถอยู่นะ คือตัวเครื่องแอร์เย็นปกติดี และไม่มีไฟโชว์ใดๆนะคะ เครื่องยนต์เงียบมาก สวยเดิมทั้งคันเลย เดินพาไปชมนะคะ ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันเลยดีกว่า ไปชมกัน พามาชมที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับด้านหลังตัวรถนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ประมาณสามใบเลยนะคะ มาพร้อมกับผ้ายางนะคะ ปูมาให้เรียบร้อยเลย เรามาดูรายละเอียดโครงสร้างกันบ้าง นี่เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบ หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมแผ่นกันความร้อน น็อตรายละเอียดต่างๆ โครงสร้าง นี่เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆแบบนี้เลย หัวน็อตเม็ดอาร์ค หัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆ โครงสร้างต่างๆ เดิมๆเลยนะ นี่ เดี๋ยวเปิดในส่วนของด้านล่างให้ดูกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะยางอะไหล่เป็นล้อแม็กแล้วนะคะ หัวน็อตห้ารูเช่นกัน เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบ ทางมะพร้าวนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาอยู่ครบนะคะ ไปเร็วหน่อยเนื่องจากหนักนั่นเอง <laughs> อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีไฟส่องปฏิทิน อ่า มีไฟส่องด้านหลังด้วย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกัน พามาชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินนะ มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับ Duo วี วี ที ไอ นั่นเอง ฝาครอบเครื่องไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองไม่ชำรุดใดๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัว น้ำมันเครื่องนั่นเอง อ่ะ ค่อนข้างแน่น อ่า อันนี้นะคะ ไม่มีแบบควันออกจากห้องเครื่องเลย แล้วก็นี่ มาพร้อมกับตัว น้ำมันเครื่องที่ยังใหม่เอี่ยมเลยนะ ให้เห็นรายละเอียดห้องเครื่องกันเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมใดๆเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆต่างๆนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ หัวใจของรถมาที่ฝากระโปรงด้านหน้ากันบ้าง ฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตเดิมๆ โลโก้โตโยต้านะคะ แผ่นกันความร้อน เลขสลึงนะคะ ก็อยู่ครบเลยนะ เม็ดอาร์ค สติกเกอร์ นี่สลึงซ้ายขวาอยู่ครบ หัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีขยับเลยนะ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ หัวน็อตด้านล่าง เม็ดอาร์คนะคะ ต่างๆเลย และที่สำคัญหัวน็อตนะคะ ของคันด้านหน้าไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยนะคะ รถสวยมากสภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่ สนใจนัดมาดูรถได้เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport นะคะ คันนี้ได้รถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร เฉลี่ยวิ่งต่อปี หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ สนใจโทรหาเอิญได้ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์โทรนี้ได้เลยนะ ถูกใจนะคะ นัดมาดูรถมาทดลองขับนะคะ ดูรถตัวจริงได้เลย จองออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านคืนมัดจำให้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะ ใครที่อยากนัดมาดูรถก็รีบเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดทุกวัน เก้าโมงจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ไปแล้วนะ เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ